สัมผัสตอนแรกๆเนี่ยเราจะเห็นว่าเด็กไม่ค่อยกล้าแสดงออก
อืม อันนี้คือตอนต้น
ทั้งที่ ใช่ใช่ตอนต้น แล้วก็เราจะมีอยู่ ในระดับแรกๆเนี่ยคือ ให้เขาเริ่มเรียนรู้ว่าใช้เครื่องดนตรียังไงอะไรต่ออะไรยังไง เราก็จะเห็นว่าเขาไม่ค่อยกล้าแสดงออก แต่ว่าเขา มีการรับรู้ ในวิถีชีวิตแบบของเขาอ่ะซึ่งเป็นสิ่งที่เราอยากรู้อยากเห็น แล้วเราก็ได้จาก น้องๆพวกนี้มา
ค่ะ
ส่วน ตอนสุดท้ายเลยเนี่ยพอถึงขั้นตอนที่มีการเขียนเพลงแล้วส่
อ่า
งเราอะไอ้ตรงนี้ตื่นเต้นมากเพราะว่าเพลงนั้นมันถึงอะ ในที่นี้หมายถึงว่าถึงในความหวงแหนทรัพยากรในท้องถิ่นของเขา
อืม
เขาไม่ได้แต่งเพลงอนุรักษ์ค่ะแต่ว่า
เขาไม่ได้แต่งว่าใบไม้สวยดอกไม้ร่วงหล่นลงมาแบบแล้วก็ไม่ได้ได้อะไร
อ่า
แล้วก็ไม่ได้บอกว่าเรามาแล้วมาช่วยกันปลูกต้นไม้นี่มันไม่ใช่
ค่ะ
มันตื้นเกินสำหรับเขาเขาจะออกบอกมาเลยว่า ผมอ่ะ กินข้าวนะ
ไม่กี่
ไม่ใช่กินเหล็ก
อื
ในความหมายคือเขาต่อต้านโรงถลุงเหล็กอ่ะมันจะโอ้โหชัดมากแล้วก็เป็นสิ่งที่เราปลื้ม
ม ค่ะ ค่ะ
พอเราลงไปแล้วเราเห็นว่า พัฒนาการได้ถึงขนาดนี้
ค่ะ
และวิธีการใช้ภาษาง่ายๆ
ค่ะ
คือผู้ใหญ่ฟังแล้วจะสะดุ้งนะคะ และเด็กเป็นคนร้อง
อืม
ค่ะมันมีเสน่ห์มาก
ก็แสดงว่าเข้าไปถึงข้างในของเขา
ใช่
ใช่
ใช่แล้วก็
นะกำลังจะบอกว่า
เข้าไปถึงข้างในเราด้วย
แสดงว่าเพลงกับชีวิตแล้วก็ความเป็นจริงกับเรื่องธรรมชาติกับวิถีชีวิตเนี่ยมันไปด้วยกันใช่ไหมคะ
ครับเรามีบันทึกเป็นซีดีด้วยนะ
ค่ะ
หลังจากที่ได้เพลง แล้วเนี่ยแต่บังเอิญว่าเราไม่สามารถเอาทั้งหมดเนี่ย มาได้ เพราะว่ามันคงมี ข้อจำกัดในเรื่องของจำนวนเพลง ค่าใช้จ่ายอะไรต่ออะไรพวกนี้ ก็เลยทำได้ส่วนหนึ่งนะ ชื่อชุดอะไรนะกอดทะเลด้วยเสียง
กอดทะเลด้วยเสียงเพลง
กอดทะเลด้วยเสียงเพลง
ใช่ค่ะตอนนี้น้องๆเขาก็ ที่ทำ3-4 ปีแล้วหยุดเพราะว่าตอนนี้ในชุมชนเขาแข็งแรงตรงที่ว่าเขาต่อยอดเราโดยการทำวิทยุชุมชน
อืม
คือเขามีเสาวิทยุชุมชนขึ้นมาเราก็รู้ว่าเนี่ยต้องเป็น
ใช่
long term แล้วเขาไม่สามารถเห่อแป๊บนึงเห่อค่ายแล้วก็หยุดไม่ได้เขาต้องไปเป็นดีเจเขาต้องพูดเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วยตัวเขาเองไม่งั้นวิทยุชุมชนเสามันก็ไม่มีประโยชน์
อืม
หลังจากที่มีการจัดค่ายกอดทะเลด้วยเสียงเพลงกันอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา 3 ปี ผลพวงที่เหล่าเยาวชนและชาวบ้านอำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้ร่วมกันต่อยอดจากกิจกรรมนี้ก็คือ การร่วมกันสร้างสถานีวิทยุชุมชน เครือข่ายกลุ่มอนุรักษ์ธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม บางสะพาน Protect FM ห 100.75 เมกะเฮิรตซ์ โดยมีเป้าหมายเพื่อให้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม และปลุกจิตสำนึกคนในชุมชน ให้เกิดความรักความหวงแหนทรัพยากรในท้องถิ่น ซึ่งทุกวันนี้วิทยุชุมชนก็ยังมีส่วนในการกระจายข้อมูลข่าวสาร และทำความเข้าใจเกี่ยวกับสถานการณ์ต่างๆในพื้นที่ได้เป็นอย่างดี อีกทั้งที่นี่ยังเป็นศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมบางสะพาน ทำให้ชาวบ้านในชุมชนยังคงให้ความร่วมมือทั้งในด้านการมีส่วนร่วมและการดูแลบำรุงรักษาสถานีวิทยุชุมชนแห่งนี้
เพราะเคยพูดแม้กระทั่งว่า ต่อจากนี้ไปเนี่ย แกนนำชุมชนอาจจะไม่ต้องตามเราแล้ว ที่จะไปทำงานด้านวัฒนธรรมขึ้นไปบนเวทีขึ้นไปช่วยพูดให้คนมาอะไรต่ออะไรเนี่ยเขาสามารถ
ลุกขึ้นมาทำเอง
ใช่ ใช่
ลุกขึ้นมาปกป้องวิถีชีวิตของเขาเองด้วย
ใช่ใช่
นะคะ
ครับอันนี้สำคัญเพราะว่าเขาอยู่ต้องบ้านกรูดบางสะพานนะแต่เราอยู่กรุงเทพเราอยู่สายไหมอ่ะ แล้วเวลาเกิดอะไรขึ้นแล้วเราจะทำยังไงใช่ไหมเขาก็ต้องลุกขึ้นมา
ค่ะ
แต่ว่าเราสามารถที่จะช่วยเป็นกำลังใจให้เขา แล้วเป็นคนที่เห็นด้วยกับสิ่งที่เขากำลังปกป้องอยู่
ค่ะ
แล้วเราถือว่าไอ้ตรงนั้นเนี่ยคือบุญคุณนะ ของโลกของชุมชนของประเทศเลยว่า
ค่ะ
ยังมีคนแบบนี้ปกป้องทรัพยากรเอาไว้ให้ลูกให้หลานเนี่ย รู้สึกอย่างนั้นครับ
ค่ะนั่นคือสิ่งที่คนในชุมชนได้แล้วต้องถามกลับมาใน Hope Family เองเราได้อะไรจากการลงไปทำงานในชุมชนแล้วเห็นการเปลี่ยนแปลงค่ะ
คือถ้าเกิดในส่วนตัวของสอนที่เป็นคนทำแล้วเราถือว่าเราเป็นคนรุ่นใหม่ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คือ ถ้าเกิดความรู้สึกที่มันเกิดมันมาถึงใจเราอะกับเยาวชนกับน้องๆก่อนก็คือเราเห็นเลยว่าเขาอะเห็นคนกรุงเทพหรือเห็นคนเมืองเนี่ยค่ะเป็นแบบอย่างในเรื่องของบุคลิกท่าทางหรือแม้กระทั่งการให้ความสนใจทุกอย่างเขาเลียนแบบ คือถ้าเกิดเราให้ความสนใจบ้านเขาเนี่ยป่าไม้ทะเลของเขาเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าเขาพราวเขาภูมิใจ เขาไม่อายที่เขาจะพูดว่าเขาเป็นเด็กบ้านนอกอย่างเวลาเราไปเราจะพูดเลยว่าเราอ่ะไม่มีบ้านนอกเป็นของเรานะเรารู้สึกไม่ดีเราเป็นคนกรุงเทพเวลาคนอื่นเขาจะกลับบ้านนอกเราไม่มีบ้านนอกเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยการเป็นเด็กบ้านนอกอ่ะมัน
เฮ้ยมันเจ๋งนะอะไรเงี้ย
ไม่ใช่บ้านนอกนะเว้ยอะไรเงี้ยคือเราทำให้เขารู้สึกว่าเราไม่ได้เอาภูมิปัญญาที่เหนือกว่าคนอื่นไปใช้แต่เรากำลังเข้าไปขอเขาว่าเราขอเรียนรู้วิธีแบบที่เขาเป็นได้ไหมนั่นคือสิ่งที่ทำให้เราคิดว่าอ๋อคนเมืองกรุงอ่ะไม่ได้เหนือไปกว่าคนอื่นเลยเราต่างหากที่ต้องเรียนรู้เขา คือเราอะอยู่ไกลจากธรรมชาติมากเราไม่มีโอกาสได้เรียนรู้สิ่งเหล่านี้เลยเราอยู่แต่สิ่งที่อำนวยความสะดวกแล้วมันทำให้เราโง่ง่อยคือมันทำให้เราเปลี่ยนทัศนคติของตัวเองก่อนอย่างแรกอย่างที่สองคือเมื่อเราใกล้ชิดกับธรรมชาติมากขึ้นมันทำให้เรารู้สึกรักสิ่งที่มันไกลเรามากขึ้นค่ะคือเราเคยรักแต่คนของเราจากของของเราเท่านั้นวันหนึ่งอะพอเราไปอยู่สิ่งเหล่านี้เราจับต้องมาเป็นของเราไม่ได้เลยแต่เรารักสิ่งเหล่านี้ เพราะว่าเราได้มีการทำกิจกรรมร่วมกัน เราได้มีการถอดบทเรียนตัวเราและคนอื่นร่วมกันว่าสิ่งเหล่านี้มีความหมายกับชีวิตเรากับชีวิตคนอื่น มันทำให้เรารักคนอื่นมากขึ้นมากกว่ารักตัวเราเองทำให้เรารักบ้านคนอื่นมากกว่าบ้านตัวเราเอง เหมือนกับทำให้เราได้เริ่มเรียนรู้ว่าจริงๆแล้วเราคืออนูเล็กๆในสังคมนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแม่แดง
ครับ
ค่ะ
มีอะไรอยากจะฝากทิ้งท้ายถึงคุณผู้ชมทางบ้านไหมคะเกี่ยวกับเรื่องของการที่เราจะทำยังไงให้สังคมมันดีขึ้นนะคะผ่านชุมชนผ่านสิ่งที่โฮปกับโฮปแฟมิลี่พยายามทำกันอยู่ทุกวันนี้ค่ะ
จริงๆแหมมันก็เป็นเรื่องใกล้ๆตัวนะคะ
ค่ะ
จริงพ่อแม่ทุกคนก็ จริงต้องเอาใจใส่ นอกจากว่าลูกเรา ต้องช่วยกันดูแลสังคมโดยรวมด้วยเด็กๆด้วยคือทุกๆคนก็คือจริงๆแล้วก็เป็นลูกหลานเราอะ
ค่ะ
ฝากถึงน้องๆที่อยู่ในเมืองหลวงแล้วกันนะคะ เพราะว่าน้องๆที่อยู่ต่างจังหวัดเขาก็น่าอิจฉาพอแล้ว <laughs> แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันมี Facebook มีอะไรเยอะแยะอะค่ะ แล้วก็มันทำให้เยาวชนที่เพิ่งจะเกิดใหม่มันห่างจากชุมชนมากขึ้น หรือแม้กระทั่งชุมชนของตัวเองในกรุงเทพก็ตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะฝากไว้ว่าถ้าเรามีโอกาสได้ใช้เวลากับ Facebook เยอะๆอะไรอย่างเงี้ย ลองแบบ หยิบจับหรือว่าโพสต์สิ่งที่มันมีประโยชน์กับทั้งตัวเราแล้วก็กับคนอื่นๆ อาจจะแบบสักนิดนิดหน่อยๆ อาจจะไม่ต้องเยอะแยะมากมาย ไม่ต้องให้มันยากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าลองโพสต์เป็นเพลงเพราะๆดีกว่าโพสต์แบบข่าวดาราทะเลาะกันหรืออะไรอย่างเงี้ย น่าจะดีที่สุด แล้วก็มันจะเป็นสิ่งที่ค่อยๆค่อยๆทำให้ชุมชน Facebook ของน้องๆเองอ่ะมันมีประโยชน์แล้วก็สร้างสรรค์มากขึ้นนะคะ
ค่ะอ่ะลูกศรจ้ะ
อืม
ก็ คืออาจจะคล้ายๆกับของพี่โซ่อะค่ะแล้วก็ตรงที่ว่าเราอยากให้เริ่มที่ตัวเราเองก่อนคือสอนเจอน้องๆหลายคนเนี่ยเขาชอบถามว่าเขาจะเริ่มได้ยังไงหรือทำไมพี่ไม่ไปเป็นนายกเองล่ะอะไรเงี้ยคือมันจะชอบมีคำถามขวางโลกแบบเนี้ยซึ่ง
อืม ค่ะ
เรามองว่าถ้าเกิดเราไม่เริ่มต้นด้วยตัวเราเองอะค่ะเราก็จะเป็นแค่คนคนหนึ่งที่วันหนึ่งเรา ตายไปเราเป็นผู้ใหญ่เราแก่แล้วอะไรเงี้ยเราแทบจะไม่ได้เหลือความรู้สึกอะไรไว้เลยเราก็แค่คนที่อยู่แล้วไปอะไรเงี้ยแต่เราการที่เรามีชีวิตอยู่ในที่นี้คือหมายความว่าเราต้องรู้จักทำอะไรทำอะไรมันไม่ได้ต้องให้ทำอะไรเยอะอะเราเริ่มต้นด้วยตัวเราเองเราคิดด้วยตัวเราเองเราบอกคนข้างๆแล้วมันก็ต่อยอดไปเรื่อยๆเป็นรูทของมันเองอะไรเงี้ยค่ะแต่เราต้องเริ่มต้นคิดก่อนเราควรที่จะเป็น เด็กรุ่นใหม่ต้องเป็นคนขี้สงสัย เราต้องสงสัยว่าตอนนี้เนี่ยโลกเราเป็นยังไงอยู่ เราทำอะไรอยู่ คือเราอยากให้ตั้งคำถามแรกว่าตอนนี้คุณทำอะไรกันอยู่ แล้วคุณสนใจอะไรบ้าง ชีวิตมีแค่นี้หรือเปล่า ปัญหาเราใหญ่ที่สุดจริงไหมเนี่ยให้ถามคำถามแล้วเดี๋ยวมันจะมีคำตอบ ถ้าหาไม่เจอก็เดินทางเดินทางแล้วช่วยให้เจอคำตอบมากขึ้น อย่าอยู่นิ่ง
ค่ะ เป็นไงคะคุณผู้ชมเสียดายเวลาเหมือนดิฉันหรือเปล่าคะเวลาสั้นนะคะเพราะว่าสำหรับครอบครัวคุณภาพแบบนี้ดิฉันว่าใช้เวลาวันหนึ่งก็ไม่จบละค่ะนะคะแต่ว่าครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่น่าชื่นชมนะคะเพราะว่าครอบครัวดีแต่ไม่ได้หยุดที่ครอบครัวตัวเองค่ะครอบครัวดีแล้วแบ่งปันให้กับชุมชนดิฉันชอบใจนะคะน้องทั้งสองคนนี่แหละค่ะกับประเด็นที่ว่าเราเป็นคนเมืองหลวงนะแล้วเราไปแบ่งปันคนในพื้นที่คนในต่างจังหวัด แต่เราลองตั้งคำถามว่าเราเป็นคนในเมืองหลวงส่วนใหญ่ที่ไปต่างจังหวัดแล้วไปสูบเอาธรรมชาติหรือเปล่าเราไปสูบเราไปใช้ประโยชน์จากธรรมชาติหรือเปล่า ทำไมเราไม่คิดที่จะคืนความเป็นธรรมชาติให้เขาแล้วก็สร้างชุมชนเหล่านั้นให้เขาอยู่ได้ให้เขาเข้มแข็ง นะดิฉันว่าวันนี้มีแรงบันดาลใจดังๆนะคะที่ส่งผ่านจากครอบครัว Hope Family ค่ะไปกระตุกให้เราได้คิดนะคะแล้วก็ย้อนกลับมามองตัวเราว่าเราเป็นคนแบบไหนเรายืนหยัดด้วยตัวเราเองแล้วคืนให้สังคมด้วยหรือเปล่าวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะครอบครัว Hope Family มากค่ะมาให้แรงบันดาลใจกับเราดีๆค่ะวันนี้เราทั้ง5คนลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
นานา นานา ลมพัดพากลิ่นของความทรงจำ ถึงที่แห่งหนึ่งที่ฉันเคยไปกลิ่นหอมหอมทำหัวใจหวั่นไหว คิดถึงผู้คนรอบกายที่ได้พบเจอ การเดินทางสอนให้รู้จักรักรู้จักสะสมความฝันที่มีความหมายเธอรู้ไหม ฉันเก็บความฝันไว้มากมาย และอยากจะเล่าให้เธอฟัง บรรยากาศแบบนี้กับทุกคนที่นี่วันเวลาแสนดีที่พวกเราสร้างขึ้นมาบทเพลงเสียงเด็กๆเสียงหัวใจ นะ พันผูกกันไว้ด้วยรักของเรา
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับครอบครัวที่อบอวลด้วยเสียงเพลงอย่างครอบครัวโฮปแฟมิลี่พวกเขาได้ส่งต่อดนตรีให้กับเด็กๆ ให้เด็กๆ ได้ใช้ดนตรีนี้เพื่อต่อสู้แล้วก็ปกป้องทรัพยากรธรรมชาติในชุมชน แล้วก็พักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ากลับมาพบกับคุยหนังเล่าหนังสือ ช่วงที่ใครหลายคนรอคอยค่ะ